มีใครมั่งมีอ๋อโอเค ช่วย ฝ่ายรถเก๋ง รถน้ำประมาณกี่คัน รถน้ำเกส เดี๋ยวถ้าเข้าที่ไหนผมจะส่งให้พี่พี่ส่งให้ผอนะ
แต่ข้างบนไม่นะ
ข้างบนหลังคาไม่เหลือใช่ไหมเออน่าดีดีดีโอ้ยังโชคดีโชคดี
ห้องเดียว
รอดไม่ได้ขนออกมานะ
ไม่ได้ขนเลยมาเลยตัวเปล่ารองเท้ายังไม่เอามา
เอาตังค์มาป่ะ
ตังค์ก็ไม่ได้เอามา
เออดีโชคดีโชคดีอยู่คืนนี้นอนไหนเข้านอนได้มั้ย อ๋อแฟนอ๋อโอเคโอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อะไรเนี่ย ถ่ายคนสวยอ่ะ
ไงคืนนี้นอนไหนคืนนี้เห็นว่าห้องไฟไหม้ ไม่โดนไม่โดนข้างบนโดนข้างล่างไม่โดนคืนนี้นอนไหนคืนนี้
เรื่องไม่นอนนอนกับลูกสาวไง
อ๋อจ้าจ้าจ้าเอาแล้วเรียนเราเลย
ดีนะบ้านนี้
เออมันกองอยู่ด้วยกันนะโทรศัพท์เออ
ยังไงโทรศัพท์ก็ต้องอยู่ริมดีไปฟานมาให้ได้นะ
เออ เรื่องใครเออ หลับให้เออนึกอะไรเออมีว่ะ
ทำไมอะไมอะ
อ้าวจะได้มีความสุขกันจะได้ไม่เครียด ออกมาได้ไงไม่รู้